วันนี้เราก็จะมาเทรดผลปีศาจ 24 ชั่วโมงกันนะครับ น้องๆ ว่าผลประกอบการเนี่ยมันจะได้ผลอะไรมาบ้าง ยังไงทุกคนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่ทีนะว่าสูตรสุ่มผลเนี่ยมีจริงหรือไม่ ถ้าใครอยากรู้ว่าพี่เทรดผลปีศาจได้ผลอะไรกันบ้าง ก็ดูคลิปนี้ให้จบ หมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า V4 ID เทพครบ 7 หมัด และยังมีผลปีศาจให้เลือกอีกต้องมากมาย กล่องสุ่มไก่ตันที่โคตรเทพ ใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เอาละฮะวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits กันอีกแล้ว ซึ่งในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเทรดผลเล่นๆ 24 ชั่วโมงกันดูนะฮะว่าใน Blox Fruits เนี่ยมันจะมีใครให้ผลที่ตึงๆกับพี่มาไม่รู้ว่าวันนี้จะทำอะไรกันดีนะ ก็มาเทรดผลแม่มเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเด้อใครไม่กดก็ตามนั้นแหละ ตามนั้นแหละเป็นเกย์ไง เอาละแล้วตอนนี้เราก็ได้อยู่กับชาวแก๊งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ดูดิ เยอะแยะไปหมดเลยเยอะแยะเฮ้ย เดี๋ยวเดินเข้าไปดูในร้านแมนชั่นหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรไหม เฮ้ย ผลปีศาจ โอ้โห มีผล spider ด้วย อะไรวะเยอะแยะเลยเก็บให้หมดเลยเก็บให้หมดเลยหือเยอะเกิน อะไรวะเนี่ย ผล rocket 3อันเลยเหรอ จะเกลือไปไหน โอ้โห ผล spike เลยเหรอผล bomb เลยเหรอ โคตรเกลือ อะไรเนี่ย มีผล spin หลุดมาด้วย โอ้โห โคตรเกลือ lumber ก็เกลือเหมือนกันฮะ ผมตีว่าเกลือ rocket โอ้โหอะไรวะเนี่ยเกลือไปหมดเก็บไปก่อน ผล spider โอ้โห อันนี้น่าจะแพงที่สุดนะฮะ แต่ไม่มีประโยชน์เลยไปเก็บเหมือนเดิมทำไมพวกแกสุ่มได้แต่เกลือฮะไอชาวแก๊งทั้งหลายโมโหแล้วนะเฮ้ยมันไม่มีใครสุ่มได้ผลดีๆเลยหรือไงวะ เฮ้ย โอ้โห ยืนเป็นบอยแบนด์เลย สุ่มได้ผลอะไรกันวะเนี่ย ผลโคตรเกลือ เอ้ยทำไมผมมันเกลืออย่างเงี้ย สุ่มได้อะไรกันวันเนี้ยโอ้ยวันวันพันกว่าเรื่อง พวกแกจงส่งผลปีศาจมาซะดีๆ ไม่งั้นฉันจะฟันคอพวกแก เออดี drop ผลปีศาจมาให้หมด ฉันจะได้เก็บให้หมดเลย ขอบคุณมากนะที่ให้ผล แต่มันเกลือมากเลยฮะน้องๆเอ้ยจะกดวางดีไหมเนี่ย หรือว่าจะจัดเก็บดี จัดเก็บแล้วกัน ว้าว แล้วตอนนี้เราได้มาถึงโลก2กันแล้วฮะน้องๆ ก็โอ้โห คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวก็รอมาเทรดผลปีศาจเลยดีกว่า Shadow อะไรเนี่ยตะกี้พิมพ์ว่าอะไร Shadow Infinite Offer ผมมีอะไรอ่ะ ผมมีทีเล็กไงก็อวดไปเลยดิผลใหม่ล่าสุด โอ้โห ดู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 มีคนอยากได้ มีคนอยากได้ <laughs> เฮ้ย มีเด็กอยากได้เว้ย เฮ้ย มีคนอยากได้เต็มเลยเว้ย มีคนอยากได้เต็มเลยเว้ย <laughs> เดินตามผมกันเป็นแถบเลย เฮ้ย เอาเปล่า offer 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 มา offer มา offer เอาล่ะแล้วก็นั่งรอคนมาเทรดด้วยดีกว่าฮะ เอ้า เอ้ย มีคนมาแล้ว ใครเนี่ยอุ้ยมีผล Shadow ว่ะ เราจะให้อะไรเขาดีนะ อ่ะเอาสปิริตไปละกันสนใจสปิริตไหมกูถามว่าสนใจไหมสปิริตเลยเฮ้ยยอมรับเอามึงก็เอาออกไปสักผลสิจะได้คุ้มโถเอ้ยจะยอมรับจะเอาไหมโอ้โหดูดิผมอะเทรดผลเลยราคา3.4 ล้านนะไอคนนี้เขาเสนอมาให้ผม4.7 ล้านคืออย่างเงี้ยผมก็กำไรแล้วอะทุกคนผมกำไรแล้วกำไรตั้งแต่เริ่มอะโอ้โหได้ผล Shadow กับผล Phoenix มาครับคุ้มกว่าสปิริตนี่เราก็แทบไม่ได้ใช้เหมือนกันนะฮะก็ไม่ได้สนใจอะไรมาดูคนนี้บ้างนะฮะมีของป่ะไอ้หนูเอ็งมีผลอะไรเอาผล Quake เหรอผล Lightning เหรอ เอาผลซาวแล้วกันเนาะผลซาวกับผล Spider แล้วกันนะผมไม่ค่อยชอบอะผลพวกนี้เนี่ยอันนี้ผลที่ใช้เลยหลักๆก็มีแสงมี Dark ชอบใช้เลยเนี่ยสองผลเนี้ยเฮ้ย แล้วมันเอาด้วยว่ะไอ้สองผลเนี้ยคือที่ผมเทรดไปอะ Spider ผมมองว่ามันเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็เลยเทรดทิ้งไปแต่ว่าผลซาวเนี่ยหลักๆก็ให้เขาแหละ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะเนี่ยเมื่อกี้ได้ผล Lightning มาฮะกับผล Dark Fruit แล้วก็จะมีผล Quake นะฮะโอ้โหคุ้มจริงๆไว้เราเฮ้ยมาขอบ้าง NPC เกมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว เขามีผลมังกรเขามีผลมังกร offer ไงดี offer 2ผลเลยเอาเปล่าเฮ้ยเอาเปล่าแค่นั้นโอ้โหเหี้ยพอ offer มาอีกแล้วว่ะผมให้อะไรเขาดีวะเอา lumber วะเอา เอ้ยอยากได้มังกร dragon เฮ้ยกูอยากได้มังกรอย่าเอามังกรมาล่ออย่างงี้ดิเอา what โอ้โหคุณหลอกดาวครับโอ้โห น้องๆผมโดนหลอกอะมันไม่เห็นผลมังกรให้ผมอะ What the fuck ไอ้นี่มันหลอกดาวนะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยนะโถคิซึเนะ2ใครจะมาให้มึงคิซึเนะ2เนี่ยไอ้รั่วคิซึเนะราคาโคตรแพงใครจะให้มึง2ผลในบ้าเอ้ยอะไรวะไอ้นี่เขาผลมังกรมาล่อนะแล้วก็ไม่เทรดนะอะไรก็ไม่รู้นี่ไงเขาอยู่นี่ทุกคนเอ้ยมันว้าไปอีกแล้วมันไปอีกแล้วมันเทรดมาราธอนหรือไงวะเนี่ยมันเทรดฝั่งนี้แล้วก็วิ่งไปฝั่งนู้นมันเทรดฝั่งนู้นแล้วก็วิ่งมาฝั่งนี้อะไรของมันวะเอ้ยไอ้รั่วเอ้ยมันวิ่งไปอีกแล้วเดี๋ยวดูดิดูดิมันเทรดมาราธอนมาเนี่ยเอ้ย
หมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า V4 และไก่ตันที่โคตรตึง ID ครบทั้ง 7 หมัด และกล่องสุ่มอีกมากมาย ใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เอาล่ะตอนนี้ก็ได้ย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาเจอคนชื่อลีออนนะฮะก็มาดูกันซิว่าเขาจะมีของดีอะไรให้เรากันบ้างนะ มีอะไรเพื่อน offer มาหน่อยกี่เล็กเอาเฮ้ยแมมมอสว่ะเฮ้ยสปิริตว่ะเฮ้ยมาดิ ผมให้อะไรเขาเพิ่มดีให้เป็นผล warp แล้วกัน portal ผมไม่ได้ใช้เนี่ยอ่ะเอาไหมเอาก็ดีว่ะเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ T-Rex หนึ่ง portal กับแมมมอสกับสปิริตนะฮะผมว่าผมก็คุ้มในระดับหนึ่งนะเพราะว่าค่าเงินของผลเขาเนี่ยมันมีค่ามากกว่าผมอีกเป็นเท่าเลยก็การเทรดในครั้งนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะคุ้มอยู่ thank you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  จริงๆอะ T-Rex กับผมได้มาฟรีนะฮะก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับน้องๆ T-Rex เนี่ยเหลืออีกผลหนึ่งก็ได้แมมมอสมาก็ดีแล้วฮะสปิริตกลับมาอีกหนึ่งโอ้ยคุ้มอยู่นะใช้ได้ใช้ได้ได้การเทรดในครั้งนี้เพราะว่าผมมามีผลถาวรแล้วเว้ย T-Rex กับผมไม่ต้องการแล้วไปย้ายเซิร์ฟต่อหาคนเทรด <laughs> หาคนเทรดเรื่อยๆฮะเอาที่คุ้มเราที่สุด
ว้าวว้าวว้าวตรงนี้ทำไมคนเยอะจังว้าวว้าวว้าวอะไรเนี่ยดีโพเนอร์ภาษาอะไรวะมีคนเทรดกันเยอะเลยเอาไงดีมามีอะไรมา offer อันนี้เวลอะไร706คำว่า706เนี่ยก็เขาน่าจะต้องการผลพานะผมดูละมีอะไรมาให้โอ้โหไอฟูดโอ้โห rubber ผมสุ่มเจออย่างบ่อยเลยทุกคนไม่เอาอะ <laughs> ผมไม่เอาไม่คุ้มเลยไม่คุ้มผมไม่คุ้มผมอะเอ้ยคนนี้น่าจะมี dragon ปะเขาพิมพ์ว่า dragon เอ้ยใครเรียกผมสกายโอ้ยอยากได้พาใจขาดเลยแต่ไม่มีผลมาแลกก็ไม่เอาเหมือนกันนะทุกอย่างต้องมีกำไรโว้ยเดี๋ยวเราก็จะรอเทรดกับคนนี้นะฮะไอคนเนี้ยมันน่าจะมีผลมังกรนะครับน้องๆเฮ้ยหลบไปดิหลบไปดิจะเทรดเอ้ยเขามีผลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย Mammoth Spirit Venom for dragon ไม่เอาอะไม่คุ้มเราอะ โอ้โห เอาละฮะมีการ offer ครั้งใหญ่เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเอาให้มึงชุดนี้เลยเอา <laughs> ให้เยอะไหมวะเอาออกหน่อยอะไรโอ้โห dragon dragon bro dragon เฮ้ยอยากได้มังกรลีโอ T-Rex โอ้โหเฮียจะหาไปยังไงวะเนี่ย มันไม่ไหวว่ะมันหาลีโอผ่านไม่ได้ดิน้องๆคือเขาจะเอาลีโออ่ะผมไม่มีลีโออ่ะ no have ลีโอเอาไงดีวะเนี่ยแม่งเอ้ยอุตส่าห์มีคน offer มาถึงตรงหน้าแล้วเราไม่มีเฉยเลยเราไม่มีลีโอผ่านอ่ะน้องๆ T-Rex trade กับผลโมจิเหรอผมไม่คุ้มมาดิน้องๆแมมมอสไปแล้วกันเนาะเนี่ยอันนี้คุ้มเราผมว่าถ้าผลโมจิกับแมมมอส trade กันอะผมว่าผมคุ้มนะถ้า T-Rex กูไม่เอา no กู no no ก็ no เหลืองมึงดิจะโชว์อะไรกูมีผลหาบอลเว้ยนี่อย่าให้โชว์อย่าให้โชว์เดี๋ยวโชว์บ้างได้แม่งขิงกูขิงเหรอน้องน้องขิงเหรอครับน้องขิงอะไรครับน้องขิงอะไรครับน้องขิงอะไรก่อนน้องขิงอะไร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 ฮะน้องขิงทำไมพี่มีหมดอะน้องเอาอะไรน้องเอาอะไร น้องขิงอะไรน้องขิงที่อะไรฮะ น้องขิงอะไรน้องขิงอะไร น้องขิงอะไรครับ น้องขิงอะไรครับน้องขิงอะไรครับน้องขิงอะไรครับ แค่นั้นกูมีหมดอะผลหลักๆอะ อย่าให้ต้องขิงกลับนะ เว้ยป้าคิซึเนะมันอันละ100เลยนะอย่างนี้มังกรธรรมดาก็มีราคา300เลยดิแพงกว่าผลถาวรอีกโอ้โหไม่ไหวหรอกฮะใครจะเทรดก็เทรดอะอย่างนั้นอะผมไม่เทรดแล้วหนึ่งอะผมไม่โง่ <laughs> ผมไม่โง่อะฮะกู have T-Rex มันอยากได้ T-Rex จัดเลยนั่นน่ะแต่มันก็เอาคุ้มมันแหละเข้าใจมันอยู่อะ dragon มันหายากครับคือผมอะใช้ตัวไก่สุ่มเท่าไหร่ก็สุ่มไม่เจอทีนะใครมีสูตรสุ่มผลเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกพี่กันหน่อยนะฮะเดี๋ยวพี่จะลองเอาสูตรสุ่มผลเนี่ยมาทำคลิปวิดีโอให้ดูเลยฮะว่าแตกต่างกันยังไงนะครับก็อย่าลืมสูตรสุ่มผลนะน้องๆขอสูตรหน่อย
เอา ใครมาอีกมีอะไร มีลีโอเหรอก็ไอคนเดิมปะวะเนี่ยเอามีแค่นี้จะเอาเมาเอาจะเอาอะไร เอากูให้เท่านี้เลยอ่ะถ้าให้ลีโอผ่านเนี่ยจบเลยผมเอาเพราะว่าผมจะเอาลีโอผ่านมาเพื่อไปเทรดเป็นหาผลมังกรนะฮะโอเคเทรดสำเร็จโอเค ได้ผลมังกรมาครอบครองเอ้ยไม่ได้ผลเสือพูดผิดผมจะไปเทรดหาผลมังกรต่อแต่ว่าเรายังขาดโมจิอ่ะเราต้องไปหาโมจิมาก่อนนะฮะเขาอาจจะคิดว่าผมโง่นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะผมอยากได้ผล Leopard มากๆเลยเอามาไว้ในครอบครองซึ่งมันเป็นผลที่หายากพอสมควรนะฮะก็นั่นแหละผมอยากได้ <laughs> อยากได้ไม่มีคำว่าแพงหรอกทีเล็กอะผมอะได้มาฟรีหมดเลยเพราะว่าผมสุ่มไงผมมานั่งสุ่มเล่นนี่แหละทีเล็กอะคือจริงๆแล้วอะผมได้มาฟรีนะฮะผมก็ไม่ได้เสียตังค์ได้มาแต่ว่ามาสุ่มอีกทีดิสุ่มได้ยังวะเนี่ยโอ้เหลือตั้ง22 นาทีอุ้ยนานเหลือเกินไอ้บายบีไอ้โบไอ้เบเอาล่ะผลประกอบการหลักๆเลยก็คือได้ Leopard มานะฮะก็ไม่รู้ว่าคุ้มไหมสำหรับท่านผู้ชมแต่สำหรับผมเนี่ยคุ้มมากผมอยากได้ <laughs> ก็ได้จัดเก็บไว้เลยเดี๋ยวค่อยมาหาผลอื่นๆใหม่นะฮะก็เป็นว่าวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมผลประกอบการก็ไม่มีอะไรมากหรอกฮะผมอาจจะเสียผลไปเยอะแต่ว่าผมได้ Leopard มาผมก็ภูมิใจแล้วแหละนะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะและใครอยากดูคลิปแบบนี้อีกก็ขอคนละ1คอมเมนต์นะฮะสูตรสุ่มผลยังไงคอมเมนต์มาบอกพี่หน่อยนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
หมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า V4 ID เทพครบ 7 หมัด และยังมีผลปีศาจให้เลือกอีกต้องมากมาย กล่องสุ่มไก่ตันที่โคตรเทพ ใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ